ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mindphp กันอีกแล้วนะครับ ก็จะมานำเสนอเรื่องการใช้ cache ของ Joomla สาม ครับ หรือใช้ class cache ของ Joomla สามอะมาทำระบบ cache เพื่อเพิ่มความเร็วของตัวโปรเจกต์ของเราครับ การดึงข้อมูลหรือการโหลดข้อมูลมาแสดงนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในการพัฒนาเว็บไซต์ของเราใช่ไหมครับ ซึ่งในการโหลดข้อมูลแต่ละครั้งนั้นก็จะมีข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาลครับใน Database ของเรา แล้วถ้าบวกกับถ้าผู้ใช้งานของเรามีจำนวนมากด้วย ก็อาจจะทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะทำงานหนักยิ่งขึ้นในการ Request หรือการโหลดของข้อมูลใน Database แต่ละครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำให้เกิดภาวะของตัวเซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักขึ้น แต่ก็จะมีหลายวิธีในการช่วยให้ทำช่วยให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานได้อย่างมาประสิทธิภาพ ก็ตัวอย่างในในของในในวิดีโอนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำระบบ cache ให้มันเก็บข้อมูลเป็นเป็นชุดๆไปครับในในในที่เราใช้งานครับในโปรเจกต์นั้น แล้วค่อยมันดึงข้อมูลมาใช้งานได้ ซึ่งจะเป็นช่วยลดภาวะของตัวเซิร์ฟเวอร์การทำงานของเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วก็อาจจะเป็นช่วยเพิ่มความเร็วในการเรียกใช้งานของตัวไอชุดข้อมูลนั้นๆได้ด้วยครับไอนี้ก็จะช่วยได้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้ ครับก็เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเอ่อระบบ cache กันก่อนนะครับ cache ก็คือพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดเล็ก และก็มีความรวดเร็วครับ ก็ซึ่งข้อมูลที่จะเข้ามาก็จะเป็นแบบว่าข้อมูลที่เข้าถึงบ่อยๆครับ เอาไว้เก็บชั่วคราวเพื่อการเรียกใช้รวดเร็ว แล้วก็ cache ก็ยังเป็นที่เก็บข้อมูลแบบที่พักชั่วคราวครับที่ที่เก็บข้อมูลที่โปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์ที่แบบว่าเราจะเข้าใช้บ่อยๆนั้น แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพและความเร็วในการดึงข้อมูลก็มันจะเป็นจุดประสงค์ของการใช้ cache นะครับ เพื่อลดระยะเวลาที่ใช้ในการดึงข้อมูลจากไอ้ Database ของเราครับไอ้นี้ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่ง แล้วก็เมื่อโปรแกรมหรือระบบต้องการข้อมูลเข้าถึงข้อมูลนะครับก่อนอื่นจะต้องตรวจสอบ cache ว่าเพื่อดูว่าเอ่อมีข้อมูลจริงอยู่หรือเปล่าหากพบข้อมูลใน cache ก็สามารถเรียกใช้อย่างรวดเร็วไม่ต้องไปที่แบบว่า Database ของเราเลยครับ Request Database ของเรา แล้วก็ cache ก็สามารถนำไปใช้ได้หลายรูปแบบครับ เช่นในฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และสามารถพบได้ในระบบประเภทต่างๆ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงตัว ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของเราด้วยครับ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็อาจจะเป็นฐานข้อมูลด้วยครับ ที่แบบว่าไปใช้ได้หลายรูปแบบมากๆ ในตัว cache นี้ แล้วก็เรามาจะส่วนของการดึง class ใน Joomla สาม กันนะครับ ก็จะมีแบบว่า สอง ส่วนที่มาสามารถใช้ด้านนอก Joomla ได้ครับในส่วนนี้ เพียงแค่เราแค่ดึง class ของ Library ของ Joomla สาม ก็สามารถนำมาใช้ได้ ซึ่งเราสามารถมาใช้ได้หลายแบบมากๆครับในส่วนนี้ คืออาจจะดึงภายคืออย่างโปรเจกต์ของเราอาจจะอยู่ข้างนอกของตัว Joomla เราก็สามารถดึง Library ของ Joomla ได้ หรือเราอาจจะดึง หรือโปรเจกต์ของเราอาจจะอยู่ในภายภายใน Joomla เราก็สามารถดึงได้เช่นกันครับ เหมือนภายนอกไอตัวโปรเจกต์ของเรา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าโปรเจกต์ภายนอกของ Joomla สาม ครับ ก็ให้เราติดตั้ง Joomla สาม ของผมก็จะเป็น สามจุดสามจุดหนึ่งศูนย์ ครับ อันนี้แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวโปรเจกต์ของเราครับ อาจจะอยู่ข้างนอกครับ อันนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน อ่ะ การดึง class ของตัว Joomla สาม แล้วก็จะมีอ่าส่วนหลักๆก็ default ครับ แล้วก็ไอครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ require หรือ include เราก็ใช้ได้หลายแบบมากครับ อันนี้ก็หลักๆก็เราจะดึง define กับอ่า framework มาใช้นะครับ อันนี้อ่าดึงไอไฟล์หลักๆที่เราจะตั้งที่เราต้องใช้นะครับไอส่วนนี้ ส่วนไอตัวบรรทัดบรรทัดแรกก็เหมือนตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปครับไอนี้ของการดึงมาใช้ ตัวบรรทัดที่สองคือตั้งค่า path ครับอันนี้อันนี้ก็คือ path ของเราตัวโปรเจกต์ของของเราครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราว่าเราตั้งไว้ส่วนในโฟลเดอร์ไหน อันนี้จะเป็นเอ่อโปรเจกต์เราจะอยู่ภายนอกของ Joomla สาม นะครับในนี้ แล้วก็เราก็ทำการ include สองไฟล์สองไฟล์ที่ตามตัวอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น include สองไฟล์เป็นเอ่อเป็นการดึง framework กับ library ของตัว Joomla สาม นะครับในส่วนนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรเจกต์ถ้าถ้าถ้าเกิดโปรเจกต์อยู่ภายใน Joomla สาม เราก็จะมีแบบนี้ครับ อันนี้ก็ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวโปรเจกต์ก็จะชื่อว่า Tool ครับ แล้วก็ไอไอเห็นผ่านข้อมูลก็จะเป็นเอ่ออ่าเป็นผ่านของไอตัวโฟลเดอร์ของตัว Joomla อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับไอไอเวลาเราจะดึงผ่านดึงอะไร ส่วนอ่าโค้ดก็อาจจะคล้ายๆกันครับ เราแค่เปลี่ยนแค่ผ่านอย่างเดียวครับไปตรงนี้ไปตรงบรรทัดที่สองครับ ในการดึงไฟล์มาใช้งานครับในส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักฟังก์ชันของใน class ของ cache ใน Joomla สาม ที่จะเราเอาไปใช้ประยุกต์กันนะครับ ในส่วนนี้ ครับไอตัวนี้ก็เป็น get class ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟังอันนี้ก็คือเป็นเอ่อเป็นการตั้งชื่อโฟลเดอร์ไอตัวของโปรเจกต์ของเราครับ แล้วก็จะตามด้วยพารามิเตอร์ตัวค่าว่างครับ ก็หลักๆคือเราจะเป็นเอ่อตั้งตัวแปรมาก่อนครับ แล้วก็เรียกใช้ตัว get อ่า cache นะครับอ่าแล้วก็พารามิเตอร์ข้างในก็จะเป็นชื่อโปรเจกต์หรือชื่อเอ่อชื่อโฟลเดอร์ของเราครับ แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ครับในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็น set เอ่อ cache to ครับ อันนี้ก็เหมือนประมาณแบบว่าเปิดการใช้งานของตัว cache อันนี้ครับ ตัวตัว set ของ cache ครับอันนี้ของตัว Joomla เป็นการเรียกการเปิดใช้งานนะครับในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ set เอ่อ set cache พวกแบบว่าเซตการตั้งเวลาไอการหมดอายุของตัว cache ครับ อย่างในตัวอย่างนี้ หกร้อย หกร้อย ก็จะแปลเป็น สิบ นาทีครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะตั้งค่ายังไงให้มันหมดอายุประมาณเท่าไหร่ครับ มันก็มันก็จะตั้งมันจะไปช่วยเปลี่ยนชื่อไฟล์ของเราอีกทีหนึ่งไอ้นี้ ในการแบบว่าถ้าหมดอายุนี้ชื่อชื่อโฟลเดอร์ของชื่อไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนตามด้วยครับไอ้นี้ มันก็จะสุ่มของตามที่มันระบุไว้ที่มันตั้งค่า setting เอาไว้ไอ้นี้ อ่ะไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสร้างของสร้างชื่อไฟล์ครับ ข้างในก็จะเป็นข้อมูลแบบว่าที่ดึงจากเอ่อจาก Database ของเราครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูล JSON ข้อมูล Array หรือ Object ก็ได้ไอ้ส่วนนี้ แล้วก็จะตามด้วยพารามิเตอร์ก็คือชื่อไฟล์ อันนี้ก็อันนี้ก็ตั้งตามที่เราแบบว่า อันนี้ตามตามที่เราแบบต้องการได้เลยชื่อไฟล์ อันนี้ข้อมูลแล้วก็ชื่อไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกการเรียกใช้ชื่อไฟล์ครับอันนี้ อันนี้ก็เราก็ระบุชื่อไฟล์ไปเลยครับในส่วนนี้ get แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อ clear cache ครับอันนี้ก็จะเป็น cache แล้วก็ตามลูกศรแล้วก็ clear กับวงเล็บเปิดปิดอันนี้ครับ มันจะเคลียร์ข้างในโฟลเดอร์ของ Joomla Cache ครับในส่วนนี้มันก็จะ cache ทั้งหมดเลย clear cache ทั้งหมด อ่ะแต่ต่อไปก็จะมาดูตัวอย่างในการทำข้อมูล cache โดยโหลดข้อมูล Database โดยใช้เอ่ออ่า curl นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะใช้ curl แล้วก็ให้มันเก็บข้อมูล cache ในโฟลเดอร์ของตัว Joomla กันกันนะครับในส่วนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำในตัวเก็บข้อมูล cache นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็ให้เราเขียนโค้ดตามที่อธิบายไปนะครับ ก็ส่วนแรกก็จะเป็นเอ่อตั้ง path นะครับในตัวนี้ ตั้งดึงดึงไลพวก library framework ของตัว Joomla นะครับไอ้ส่วนนี้ดึงมาใช้งาน แล้วก็ส่วนบรรทัดต่อไปก็จะเป็นการแบบว่าตั้งชื่อเอ่อโฟลเดอร์อันนี้ก็จะเป็น recent topic นะครับ แล้วก็ตามด้วย parameter แล้วก็ให้มันเซตเอ่อ cache ก็ให้มันแบบว่า true นะครับ ให้มันแบบว่าเปิดการใช้งานนะครับในส่วนนี้ แล้วก็เซตเรื่องเอ่อเวลาก็หก หกร้อยก็จะเป็นเอ่อสิบนาทีครับ อันนี้ก็ตั้งตามที่เราต้องการเลยครับในส่วนนี้ แล้วก็ไอ้ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเอ่ออันนี้ให้มันเก็บเอ่อหน้าหน้าหน้าเพจนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเงื่อนไขเก็บ get page นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของเวลาเราเปลี่ยนหน้าก็ให้มันเก็บค่าในส่วนของ page post topic นะครับในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเอามาประยุกต์การแบบว่าเปลี่ยนหน้าหน้าของตัวของกระทู้ครับในส่วนนี้ อ่ะส่วนต่อไป cache file ก็จะเป็นเอ่อเป็นการตั้งชื่อครับในส่วนนี้เราก็จะใช้ฟังก์ชัน md เอ็ม ดี ห้า แล้วก็ server อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้มันดึงข้อดึงเอ่อให้มันแปลงตัวเว็บไซต์ที่เรากำลังเปิดอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งชื่อในตัวแปรของ cache file นะครับ ส่วนนี้ อ่าต่อไปก็มาดูส่วนเงื่อนไขครับไอ้ส่วนของการดึงข้อมูลแล้วก็การเอ่อเก็บข้อมูลแล้วก็ดึงมาใช้งานครับในส่วนนี้ อ่าเงื่อนไขแรกคือให้มันเช็คไอ้ตัวนี้ว่าไอ้ตัวนี้ cache ในตัวนี้มันมีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่จริงก็ให้มันใช้ตัวเออดึงดึงดึงจาก cache ไอตัวตัวแปรตัวนี้ได้เลย ก็ให้มันเก็บตัวแปรตัว data array เลยครับไอ้ส่วนนี้ เงื่อนไขแรกคือถ้าเปิดถ้าถ้าเจอถ้าเจอข้อมูลนี้ก็ให้ดึงมาใช้ได้เลยครับในส่วนนี้ ดึงข้อมูลจากไอชื่อไฟล์ตัวนี้มาใช้งานได้เลย แล้วก็เงื่อนไขตัวที่สองก็จะเป็นเออเป็นการสร้างเออเปิดการการทำ curl นะครับในส่วนนี้ ก็ให้มันดึงข้อมูลในนี่อ่ะไอ curl JSON อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าดึงข้อมูลจากไอไอตัว extension ของอีกตัวหนึ่งครับไอนี้ <coughs> เดี๋ยวเราอาจจะใช้วิธีดึง database ก็ได้เหมือนกันในส่วนนี้ แล้วก็มาดูบรรทัดข้างล่างก็จะเป็นพวกแปลงเอ่อ JSON string ให้เป็นในนี่ครับ แล้วก็ให้มันเก็บไปตรงในตัวบรรทัดล่างสุดครับในนี้ก็จะเป็นแบบว่า พอเราดึง curl มาได้ใช่ไหมครับ เป็นเป็น array ใช่ไหมครับ ให้มันแปลงเป็น array หรือเป็นตามที่เราต้องการก็ได้ครับทีนี้ หรือเป็น JSON ก็ให้เราเก็บไปตรงนี้ แล้วก็ให้ดึงไฟล์ที่ เอ็ม ดี ไฟล์ที่เราทำไว้ครับไอตัวเอ่อตัวแปร curl ไฟล์ครับไอ้นี้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ อันนี้ก็เราสามารถตั้งชื่อตามได้ แต่อันนี้ของผมก็จะเป็นตั้งชื่อตามที่แบบว่าเขาเปิดนะครับไอตัวเว็บนี้ แล้วก็ให้มันเก็บข้อมูลจาก curl มาไว้ในตัว cache ตัวไฟล์ชื่อนี้ครับ ในส่วนนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆครับ ก็อ่ะอันนี้ก็มันก็จะดึงข้อมูลจากไอตัวกระทู้มาแสดงครับไอส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆที่เอ่อมันจะช่วยลดภาระของตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อจะมีประโยชน์ในการทำงานตัวโปรเจกต์ที่แบบว่ามีผู้ใช้จำนวนมากหรือข้อมูลจำนวนมากครับ อันนี้เราก็สามารถไปประยุกต์ได้กันนะครับ ก็อ่ะไอตัวนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้ถ้าเราไปดูไฟล์ของตัวในตัว Joomla ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปดูดู cache ครับอันนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราตั้งไปครับ recent topic แล้วก็นั่นก็จะเป็นเอ่อชื่อไฟล์ของเราครับไอตัว PHP ครับตัวอ่ามันก็จะตั้งชื่อเอ่อตามที่เราตั้งไว้ครับ M มันจะแปลงเป็น เอ็ม ดี เอ่อมันจะแปลงชื่อจากเว็บไซต์ของเราครับ เป็นแปลงเป็น เอ็ม ดี ใช้คำสั่ง เอ็ม ดี ห้า ก็มันก็จะแปลงข้อมูลให้มาครับไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อตามไอ้รูปภาพด้านขวาของเราครับไอ้ส่วนนี้ไอ้นั่นก็ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลที่เราเก็บจากไอ้ตัว curl มาครับไอ้ส่วนนี้ ก็มันก็จะช่วยประโยชน์ของเราในการทำงานช่วยให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานด้วยเร็วรวดเร็วมากขึ้น ตัวโปรแกรมเปิดเร็วมากขึ้น ลดภาวะของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่จะดึงข้อมูลจำนวนมากๆ มาให้ผู้ใช้แต่ละครั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการประยุกต์ใช้ครับ แล้วแต่ของนักออกแบบนักพัฒนาโปรแกรมเมอร์ครับ อันนี้ก็อยู่ที่กับว่าจะเอาไปใช้อย่างอย่างไรครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งครับในส่วนนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ